สายลมโบยโบก ใจน้องโศกอยู่บนคันแท มาเงิดใจอ้ายหลายแท้ เว้าบ่แน่ใจเปลี่ยนเป็นสอง สวัสดีค่ะ สาวจีจี้ คนโพนพิสัย เมืองบั้งไฟพญานาคจ้า บ้านฝังสายแห่ บ้านแพสายบือ บ้านพือผาอ้อม อยู่ทางโพนพิสัยพุ้นละเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สิมาล้อมฮั้วให้ควายน้อยจ้า ควายน้อยดื้อดื้อแล่นลงเข้าตายาย ตากะสามเข้าจ้า ปู่กับย่าสามเข้า หยอดไว้แล้ว หยอดไว้แล้ว มันเกิดบ่ดี เลยได้สาม สาวจีจี้ก็เลยสิฝังฮั้ว เอาหนามบักจับมาล้อมให้จักหน่อยจ้ะ นายช่างเพิ่นก็สาบห้องน้ำ เฮ็ดคนละตำแหน่งเลยจ้ะมื้อนี้ เอ้ย ตัดไปได้ระยะหนึ่ง <laughs> เมื่อยซะแล้วล่ะ เซา เลื่อยเพิ่นก็บ่เข้าเนาะ ใส่แฮงหลายขนาดเลย เลื่อยบ่เข้าบ่คม <laughs> เฮ็ดต่างลี้ขี้ต่างเซาเลยเด้อบาดนี้ ใส่หัวปานกุดกี่ขี้แล้ว <laughs> ควายน้อยคันผู้ขาแหม ควายน้อยสาวจีจี้แหม เห็นบ่พี่น้อง พู้น สายลมโบยโบก ใจน้องโศกอยู่บนคันแท มาเงิดใจอ้ายหลายแท้ เว้าบ่แน่ใจเปลี่ยนเป็นสอง น้ำคำเคยเว้า เอิ้นกินข้าวแลงงายกับน้อง บัดนี้อ้ายเปลี่ยนเป็นสอง ลืมฮอดน้องคนคอยบ่ฮู้ซา สัญญาปากเปล่า สิเว้าอิหยังก็ลืม น้ำตาซึมซึม เมื่อยืนอยู่ข้างเถียงนา เคยเว้าเคยหยอก อ้ายบอกน้องสิมาหา บัดนี้ก็ออกพรรษา ปานใดนา สิมาจักเทื่อ สาวนายังคอย ใจล่องลอย คอยอ้ายมา อยู่หัวคันแทนา เคยเว้าจาให้มาสา มาช่วยกันเกี่ยวข้าวใบเรียวที่เขียวเต็มนา น้องยังบ่ลืมสัญญา ป่าค่อนแล้วนา กลับนาสา เป็นจั่งใดจ้ะ สาวจีจี้ร้องเพลงม่วนบ่ม่วนก็อดสาฟังเด้อจ้ะ แต่งเอง เลือดศิลปินมันแฮง เสียงบ่ให้ พุ้นน่ะไปแล้ว ควายน้อยข่อยน่ะย้านจรวดตั๊ว จรวดสามคันพุ้นบินเวินเวินมาบางอย่างนี่ โอ้ย เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดต่างลี้ขี้ต่างเซาตั๊วพี่น้อง มันฮ้อนแดดมันเมื่อยเนาะ <laughs> บ่คือสมัยแต่ไปตัดอ้อยเด้จ้ะ สาวใส่สาวใส่เมื่อยปานใดก็ฮ้อนปานใด หน้าดำ เดี๋ยวเห็นแต่แข้วเนาะ อ้อยไฟไหม้ สู้โซตายจ้ะ เดี๋ยวนี้ถอย <laughs> ใส่หัวปานกุดจี่พุ้นแหละเดี๋ยวนี้ สู้บ่ไหวแล้วเนาะ <laughs> มันเมื่อยมันล้าเด้จ้ะ ขอขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกหมายเลขนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจสาวจีจี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาสิได้สาบหลายหม่องอยู่เด้เนาะจ้ะ ปัจจัยซอยปู่กับย่า สาวจีจี้ก็สิล้อมรั้วอยู่นี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอจบไลฟ์จบคลิปเพียงเท่านี้ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้สาวจีจี้เด้อค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ